โฟร์ทรี เป็นนวัตกรรมใหม่ สกัดจากสารอินทรีย์ธรรมชาติ ได้แก่ กรดฮิวมิก กรดฟีโนลิก กรดซิตริก กรดอะมิโน และสารสกัด X Factor สุดยอดนวัตกรรมใหม่ของวงการ พลังไอออนของ โฟร์ทรี มีประสิทธิภาพมากกว่าระดับนาโนถึง ห้า เท่า สามารถซึมผ่านใบ ลำต้น และทุกส่วนของพืชได้ในเวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งนาที ทำให้พืชเติบโตเร็ว รากแผ่ขยายได้ไว ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
เก็บเกี่ยวก็สิบสี่ไร่ได้ไปสิบสี่เกวียนสามสิบถัง
ทำนา ยี่สิบห้า ไร่ครับผม ได้ สามสิบสอง เกวียน ยี่สิบเอ็ด ถังครับผม
สิบสองไร่ครับได้สิบเจ็ดเกวียน
สิบเก้าไร่มันได้ไปยี่สิบเกวียนกับอีกสิบหกถังกับอีกสองเกวียนบ้าน
หกสิบไร่จ้ะได้แปดสิบแปดเกวียน
กข้อสี่หนึ่งยี่สิบเอ็ดไร่ได้สี่ยี่สิบสี่เกวียน
ข้าวหอมมะลิร้อยห้าทำอยู่สิบห้าไร่ได้ สิบสองเกวียน
แปลงนั้นวันนั้นสิบไร่จ้ะได้ไปสิบสี่เกวียนสิบสี่เกวียนกว่า
โฟร์ทรี เพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจของเกษตรกร